โตโน่เดินหน้าซ้อมว่ายน้ำจืดในบึงวันแรกมีผู้เข้ามาให้กำลังใจเพียบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นพูดถึงเป็นอย่างมาก ซึ่งในวันที่ แปด ตุลาคม โตโน่ ภาคิน ดารานักแสดง ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมขณะเริ่มซ้อมว่ายน้ำกับน้ำจืดในบึงครั้งแรก พร้อมระบุว่าซ้อมกับบึงตะโก้ครั้งแรก และมีโอกาสได้ฝึกว่ายเพื่อดูแลเพื่อนๆที่อยากจะมาร่วมว่ายน้ำด้วย มีความสุขมากครับ ระยะทางวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตร จากระยะจริง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรยังห่างไกล แต่เราจะพัฒนาขึ้นทุกวันครับ เหลือเวลาอีก สิบสี่ วัน จะได้เห็นว่าแม่น้ำโขงที่นครพนม และท่าแขกสวยงามขนาดไหน จากน้ำใจรอยยิ้มของคนไทย และคนลาวทุกคนครับ อย่างไรก็ตามภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าว ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีผู้เข้ามาให้กำลังใจสนับสนุน และผู้ที่แสดงความเป็นห่วงโตโน่ นายลืมไปหรือเปล่าว่าน้ำจากธรรมชาติไม่ได้ใสแจ๋วมองเห็นชัดเจน และไม่ได้นิ่งแบบน้ำในสระในบึงนะ หน้าน้ำหลากแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหน้าน้ำหลากแบบนี้ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ เลื่อนไปสักเดือนก็ยังดี เพราะว่าคนเข้าใจได้ค่ะ มันอันตรายมากนะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ก่อนหน้าเคยว่ายแล้วมีปัญหาหัวไหล่นี้ ใจจริงแล้วอยากให้เปิดบริจาคแบบที่คุณถนัดมากกว่า แต่เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ